สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมมีหลาบมีดนะครับเป็นหลาบมีดของเหล็ก N หกเก้าห้า นะครับจากบริษัทโบเลอร์นะครับประเทศออสเตรียนะครับ นี่ครับ N หกเก้าห้า นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กเทพตัวหนึ่งเลยนะครับ เป็นเหล็กแข็งกึ่งสแตนเลสนะครับ มีค่าโครเมียมอยู่ประมาณ ผมจำไม่จำไม่ค่อยได้นะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจคือพูดง่ายๆคือถ้าเป็นตลาดมีดในวงการ นะครับในวงการตลาดมีดในประเทศไทยนะครับในประเทศไทยนะครับ เหล็กที่เขานิยมเล่นกันที่มันต้านสนิมสูงที่สุดก็คือเหล็ก N หกเก้าห้า นี่แหละครับ นี่ครับคือตัวนี้เลยครับ ผมทำหลาบมีดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องไปซื้อเหล็กในราคาแพงนะครับ ซื้อหลาบมีดอะเป็นเล่มอย่างเงี้ย ไปทำเป็นมีดนะครับ จะง่ายมากเลยนะครับ วันนี้นะครับราคาพิเศษนะครับ หลาบมีด N หกเก้าห้า ราคาพิเศษนะครับ เล่มละ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ งานตัวนี้ถ้าเป็นงานสำเร็จอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับแต่วันนี้ราคาพิเศษ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่ความยาวของใบมีดรวมทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ เก้าจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ รวมตั้งแต่ปลายมีดมาจนถึงท้ายด้ามนะครับแต่ว่าที่เราจะทำเป็นเฉพาะใบมีดจริงๆนะครับตรงอยู่ตรงเส้นที่ผมขีดสีขาวๆนี่นะครับ นี่ครับจะอยู่ที่ห้านิ้วนะครับ เป็นมีดห้านิ้วแล้วส่วนด้ามก็จะอยู่สี่นิ้วนะครับ เนี่ยผมเจาะเลเซอร์มาให้เลยนะครับ เจาะหมุดนะครับตัวนี้เป็นหมุดห้า อ่าหมุดห้ามิลนะครับหัวท้ายห้ามิลนะครับ แล้วตรงกลางเนี่ยหกมิลนะครับเอาไว้ใส่หมุดโมเสสนะครับ ส่วนช่องสี่เหลี่ยมที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเราเจาะเอาเหล็กทิ้งนะครับเพื่อเวลาเราจับนะครับน้ำหนัก ตรงด้ามมันจะได้เบานะครับทำให้การใช้งานมันมีความ smooth มีความ มีความน่าใช้งานมากขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่เจาะไม่เจาะด้ามทิ้งเนี่ยเวลาจับเนี่ยมันจะหนักทื่อๆใช้งานไม่สนุกนะครับ นี่ก็ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเป็นทรงมีดแคมป์นะครับ ขนาดเท่ากันทั้งหมดนะครับ ชุดนี้ผมทำมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เนี่ยชุดแรกทำมาสามสิบแปดใบนะครับ เพื่อนๆสนใจนะครับทักทายมาได้เลยนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปซื้อเหล็กราคาเป็นหมื่นๆนะครับ เหล็กก็ราคาหมื่นกว่าบาทแล้วนะครับ เอ็น หกเก้าห้า นะครับ ตัวนี้รับประกันเลยว่าใช้ทิ้งใช้ขว้างนะครับ สนิมไม่ขึ้นนะครับ ถามว่ามันแตกต่างจาก มีดสแตนเลสที่ขายตามห้างทั่วไปยังไงครับ มีดสแตนเลสที่ขายตามห้างทั่วไปมันเป็นเหล็กสแตนเลสแท้นะครับ เหล็กสแตนเลสแท้เนี่ย มันชุบคมแล้วมันไม่มันไม่แข็งนะครับ ชุบคมแล้วมันไม่แข็ง มีมีตัวนี้ครับ มี เอ็น หกเก้าห้า ตัวนี้แหละครับ ที่ชุบคมแล้วมันแข็ง สามารถฟันไม้ฟันอะไรได้เลยนะครับ แต่ว่ามีดทำครัวที่ราคา สามร้อย ถึง พันหรือ สองพัน ต้นๆ ตัวนั้นมันฟันกิ่งไม้ไม่ได้นะครับ นี่เลยครับ ด้ามที่เราทำเอาไว้ให้มันใหญ่ๆนี่คือเวลาเพื่อนๆไปไล่นะครับ ไล่เหล็กออกอีกให้ด้ามมันเล็กลงนะครับ มันก็จะพอดีนะครับในเราทำเผื่อไว้นะครับ ตรงคอตรงเว้าตรงนี้ก็ เพื่อนๆไปแต่งได้ แต่งเว้าเข้าไปให้มันกว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับ เนี่ย ตรงมีดเนี่ย มันเป็นทรงมีดแคมป์แต่ว่าแต่งสามารถแต่งเป็นทรงโบวี่ได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ เนี่ยที่ผมขีดนะครับ แต่งเป็นทรงโบวี่ ทรงโบวี่ก็คือยังไงครับ เหล็กส่วนสีดำตรงนี้ครับ ที่อยู่บนเส้นสีขาวนะครับ เราไล่เนื้อเหล็กตรงนี้ทิ้งนะครับ แล้วให้ปลายมันยกนะครับ แล้วก็แต่งคมหลอกตรงนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นโบวี่ เห็นไหมครับ ทำได้หลากหลายเลยครับ ถ้าอยากทำเป็นมีดแคมป์ทรงปลายแหลม ก็ไล่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยไล่ตรงนี้ออก ไล่ตรงทุยๆตรงนี้ครับออกอ่าพอนึกภาพออกนะครับ เอาใครสนใจหลาบมีด เอ็น หกเก้าห้า เหล็กเทพก็ทักทายมาได้นะครับ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ สวัสดีครับ